พระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัย มวยไทยยิม ปะทะขุนศึกเล็ก บูมเด็กเซียน ก็ถือว่าเป็นกระแสที่ร้อนแรงอย่างยิ่งครับสำหรับคู่มวยในฝันสำหรับแฟนมวยหลายคนที่จับคู่ให้สำหรับคู่นี้ พระจันทร์ฉายกับทางด้านขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียน ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ฮอตสุดๆครับสำหรับขุนศึกเล็กสำหรับ 2 ไฟต์ล่าสุดของเขาใน RWS ครับราชดำเนิน World Series ครับสำหรับการกระชากแชมป์จากกุมารดอย 118 ปอนด์มาได้แบบสวยงาม และหลังจากนั้นครับก็ได้มีโอกาสขึ้นป้องกันแชมป์ในไฟต์ล่าสุดกับทางด้านเพชรสยาม และก็บทสรุปในวันนั้นครับเป็นการเตะก้านคอด้วยแข้งซ้ายครับในยกที่ 3 เอาแฟนมวยอึ้งไปทั่วประเทศครับสำหรับสถิติของเขาที่น่าเหลือเชื่อจริงๆครับ เด็กอายุไม่เกิน 20 ปีกับ 40 ไฟต์ไร้พ่าย โอ้โห นี่มันสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับขุนศึกเล็กคนนี้ครับ และซึ่งวันนั้นเองครับเป็นการน็อกเอาท์และก็รับรางวัลน็อกเอาท์1ล้านบาทเต็มๆ ซึ่งสำหรับสถิติของขุนศึกเล็กครับไม่ได้มีเพียงแค่ในราชดำเนินเท่านั้นนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนั้นครับก็มีสถิติอยู่ที่ONE Championship ด้วย โอ้โห เรียกได้ว่าศึกระดับโลกก็ไปมาแล้วครับ ซึ่งสถิติอยู่ที่ONE Championship ก็สวยสดงดงามครับ 3 ไฟต์ชนะคะแนนทั้งหมดครับ ไฟต์แรกด้วยการชนะเพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน ไฟต์ต่อมาเป็นการชนะโกโก้สอสมหมาย และก็ไฟต์ต่อมาเป็นการแก้มือกับโกโก้สอสมหมายก็ชนะไปครับ ก็ถือว่าอายุแค่นี้แต่ไปมาทั้งระดับประเทศและก็ระดับโลก ถือว่าไปวัดมาหมดแล้วครับ และนี่ครับเป็นเหตุผลว่าทำไมแฟนมวยถึงจับคู่อยากให้เจอกับทางด้านพระจันทร์ฉายครับ ซึ่งในฟอร์มล่าสุดของทางด้านพระจันทร์ฉายในศึกONE Championship ครับโอ้โหในฟอร์มของมวยไทยของเขาก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันครับ ในการกระชากแชมป์เฉพาะกาลกับทางด้าน 3A ด้วยการน็อกเอาท์ด้วยพลังหมัด และก็มีโอกาสได้ขึ้นชิงแชมป์กับทางด้านโจเซฟลาซิรีในการทวงเข็มขัดคืนครับ และก็จัดการน็อกเอาท์โจเซฟลาซิรีไปแบบตะลึงไปทั่วโลก ด้วยการสับศอกซ้ายที่สวยสดงดงามจริงๆครับสำหรับวันนั้น และก็เอาเข็มขัดแชมป์โลกมาไว้กับประเทศไทยกลับมาที่เดิมได้ครับ ซึ่งในฟอร์มของแต่ละคนนั้นครับก็ถือว่าณตอนนี้คือจุดสูงสุดแล้วครับสำหรับแฟนมวยถึงอยากให้เจอกันครับ แต่ทั้งนี้เองครับทั้งคู่หลังจากที่มีกระแสยังโด่งดังในโลกโซเชียลครับ ทางด้านเสี่ยแขกพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับก็ได้ออกมาให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับมวยคู่นี้ ที่กำลังเป็นกระแสโด่งดังในโลกโซเชียลสำหรับคู่มวยในฝันครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังเสี่ยแขกว่าอย่างไรกันบ้างครับ ซึ่งทางด้านเสี่ยแขกเองครับ ก็เมินที่จะส่งพระจันทร์ฉายชกกับขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนนะครับ เนื่องจากกรณีที่มีกระแส RWS อยากให้ทาบทามพระจันทร์ฉายไปชกกับทางด้านขุนศึกเล็กครับ ซึ่งล่าสุดเองเสี่ยแขก PK ออกมายืนยันชัดเจนนะครับ ว่าทางค่ายมีสัญญาอยู่กับศึก ONE Championship จะมาทุบหม้อข้าวของตัวเองได้ยังไงครับ ยอมรับว่ายังจนอยู่ครับ ต้องทำมาหากิน พึ่งพากับทาง ONE Championship ที่ผ่านมาบอสชาตรีสิทธิ์ยอดธงครับ บอสใหญ่ ONE Championship ก็ดีกับตนมาโดยตลอดครับ และมีแนวคิดที่จะทำมวยเหมือนกันครับ จึงพร้อมร่วมงานกับทาง ONE Championship ในการสร้างมวยไทยให้ยิ่งใหญ่ระดับโลก ดังนั้นแล้ว มวยคู่พระจันทร์ฉายกับขุนศึกเล็ก จะไม่ได้ชกกันอย่างแน่นอนครับค่าตัวก็ต่างกันเยอะครับ พระจันทร์ฉายค่าตัว 2 ล้านบาท ขุนศึกเล็กค่าตัว 80,000 บาทครับ และนี่ครับก็คือบทสัมภาษณ์จากปากของเสี่ยแขกครับ เกี่ยวกับประเด็นคู่มวยในฝัน พระจันทร์ฉายกับทางด้านขุนศึกเล็กครับ ก็ถือว่าน่าเสียดายจริงๆครับสำหรับมวยคู่นี้ครับ ซึ่งทางด้านเสี่ยแขกก็ได้ออกมาบอกเจตจำนงจุดยืนของตัวเองเลยนะครับ ว่าไม่อาจจะพาพระจันทร์ฉายนั้นไปชกในศึก RWS ได้ครับ ก็ถือว่าแฟนมวยนั้นครับก็คงยังอยู่ในจินตนาการอยู่ครับสำหรับมวยคู่นี้ และล่าสุดเองครับสำหรับค่ายบูมเด็กเซียนก็ออกมาบอกนะครับ ว่าคู่มวยคู่นี้ก็ไม่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ ก็ถือว่าทำแฟนมวยใจสลายครับสำหรับคู่นี้แต่อายุทั้งสองคนก็ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับ ซึ่งก็ยังเชื่อนะครับว่าแฟนมวยหลายคนก็อยากจะดูคู่นี้มากๆ อนาคตข้างหน้า มันคงไม่มีอะไรแน่นอนครับสำหรับไฟต์ในฝันแบบนี้ครับ ถ้าเกิดว่าทั้งคู่ได้เจอกันจริงๆครับ โอ้โห ระดับฝีมือเราคงไม่ต้องติแล้วครับณจุดนี้ณตอนนี้ครับ น่าจะเป็นไฟต์ที่ไม่อยากกระพริบตาแม้แต่นิดเดียวเลยครับสำหรับคู่มวยในฝันสำหรับคู่นี้ครับ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาแอดมินขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ